หมายเลขหนึ่ง หมายเลขเจ็ดหนึ่งสาม สวดมนต์ครั้งที่สิบสี่ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ บัดนี้เป็นครั้งที่ สิบสี่ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ข้าพเจ้านางสาวอังสุมาริน พรหมสวัสดิ์ ขอถวาย ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพของพระศรีรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā ภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยปุยะเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆตาอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตตะโหสิ อายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนวหตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกาธาตุหิ เทวตาเยปุยะเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆตะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกามยะยามะอุปสังกมิตวาภควโต สันติเกปเจกคาถาภาเสยยมติอัตโขตาเทวตาเสยถาปีนามะปะละวาปุริโสสัมมินชิตังวาพาหังปัสสาเลยะสัสสาลิตังวาพาหังสัมมิญญาเชยะเอวะเมวะสุทวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุละหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตเทตวะเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาถังอภาสีมหาสมโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตาคาตัมหะ อิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคติอัตโขปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิตันตระภิกขโวสมาทาหังสุติตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถิวเนตานิคาหิตวานจริยานิ ลักขันติปติตาติ อัตโขปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปะลีคังอินทขีลังโอหะตมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนคติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกเม อิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรังคตาเสนะเตคมิสันติปยาภุมิงปหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสสันติติอัตโขภควาภิกขุวามันเตสิเยปุยะเยนะภิกขเวทัสสโสโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังคันตาเอปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปีมยหังเอตาละหิเหปิเต ภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิ สันนิปติตาภวิสันติเสยถาปีมยหังเอตาละหิอาจิกาคิสาสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสาสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกัมมนาสิกาโลทะ ภาสิสาสามิติเอวัมพันติติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจาสิโลกมนุกัสสามิยถาภูมา ตทัสสิตาเยสิตาคิริคพลังปหิตตาสมาหิตาโพสุสีหา พุทโธสีหาวสันเลนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมสาสุทธาวิปัสสนามาวิลาภิยโยปัจจสติยโตอาวเน กาปิลวัฏเวตโตอมันตยิสถาสวเกสัสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะตปมะกลุงสุตวา พุทธศาสาสนังเตสัมปาตุลหุยานาอมนุสานัทสนังอภิเกสตมัทคุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสภาพุตตาเอาหิงตันจาสพังอภิญญายะววิคิตวานันตคุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสัสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิโกเยโวหัง กิตตายิสสามิคิดาหิอนุปุปโสสหตัสสหสาวยะขะภูมากาวิลวัฏวายที่มันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยสัสสิโนโมทามนา ภิกขมุงภิกขุนังสัมมิติวนังชสหสาเหมาวตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโต ยัสสสิโนโมทามานาภิกขมุงภิกขุนังสัมมิติวนัง สาตาคิลาติสหัสสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกขมุงภิกขุนังสัมมิติวนังอิเจเตโสรสสหัสสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกขมุงภิกขุนังสัมมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกขมุงภิกขุนังสัมมิติวนังกุมพิโลราชาคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสตสหัสสังยาขานังปยิรุปาสติ กุมพิโลราชาคหิโกโสภคาสัมมิติวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตะระโถปสาสติคันธพานัง อธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลายทิมันโตชุติมันโต วนะมันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกขมุงภิกขุนังสัมมิติวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาราช ปุริมันจาทิสังชาราชาทัตตะระโถปัสสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโว อินทนามามหาภลายทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกขมุงภิกขุนังสัมมิติวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโว อินทนามามหาภลายทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกขมุงภิกขุนังสัมมิติวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะ ภาโวอินทนามามหาภลายทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกขมุงภิกขุนังสัมมิติวนังอุตตาลัญจาทิสังราชาโกเวโลตปสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะ ภาโวอินทนามามหาภลายทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกขมุงภิกขุนังสัมมิติวนังปุริมาทิสังทัตตะละโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิมินะวิรูปโขโกเวโลอุตตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตา จตุโลทิสาทัทธรมนาอัถังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาคูวันจานิกาสถา มายากุเตนตุเวเทนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโตจักินุมันทุนิมันทุจะ ปะนาโทโอปะมัญโยตะเทวสุโตจะมาตลิจิตาเสนนจะคันทโคนโลราชาธนันจโก อาคูมันจะสิโขเจวะติมพัลลุสุริยวชสาเอเตจันเย จะราชโนคันธภาสหราชุพิโมทมนาภิกโมภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตจกากัมพลสตลาอาคูปยคาสหยติพิยามุนา ทัตตลถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคาสมิติงวนังเยนาคาราเช สหสาหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักโขไวหายสาเตวนะมัชฌตาปัตตาจิตตาสุปนาไอเตเตสานามังอภิยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมามกาสิพุทโธสหหิวาจาหิอุปหะ อุปวหยันตานาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธังวิชิตาวชิรหัตเถนะสามุทังอสุราสิตาภาตโลวาสาวเสเต อิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคัสสาเวปัจจิติสุจิติจะปหาราโท นะโมจิสหสาตันจะผลิปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสานยหิตวังภลิงเสนาภา ลาหุพัทมุมุปาคมุงสมโยธานิพัฒนเตภิกุณังสมิติงวนังอโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุง วรุณาวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสเสโน ทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสเสโนโมทามานาภิกมุภิกุณัง สมิติงวนังเวทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวา จันทมคูปุลักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตานัคตานิปุลักขิตวาอาคูมันทวลาหกา วสุนางวสโวเสโทสโกปาคาปุลินทโททัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วนะมันโตยัสสเสโนโมทามนาภิกมุภิกุณังสมิติงวนัง อาถาคูสาภูเทวาชลามขิสิกขาลิวาลิทกาจาโลชาจะอุมมาปุปะนิพาสิโน วารุณาสหธรรมจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิลาอาคูอาคูวสาวนีสิโนทัสเสเตทัตถากายาสพเพ นานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสเสโนโมทามนาภิกมุภิกุณังสมิติงวนังสามา นามหาสามานา มนุสามนุสุตมาปิณฑปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาตาคู หารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพ นานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามนาภิกมุภิกุณังสมิติงวนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะขยหาปามุขาอาคูเทวาวิจักขณา สัทธา มัตตาหาลคชามิสกาจยสัสสิโนฐานะยังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสถากายาสเพ นานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสสิโนโมทามนาภิกมุภิกุณังสมิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามากตกาจยสัสสิโนสัมพิตากาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรตติโนอาคู อาถาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสถากายาสเพนานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสสิโน โมทามนาภิกมุภิกุณังสมิติงวนังสัตเตเตเทวานิกายาสพเพนานาตาวานิโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเย สัทธิสาสหปวุชาจาติมะเขลังโอคาตินะมาสวังทะเขโมคาตลังนาคังจันทวะอสิตาติตัง สุภมาปารมโตจัปปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสภคาสมิติงวนังสหัสพมะโลกานัง มหาพมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมะกายโยยสิโส ยสัสสิโสสัทธเสถะอิสลาอาคูปเจก วะสวัตติโน เตสัญจามัชฌโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินทิเทเวสัพพมะเกมาลเสนาภิกามิ ปัสสะกันหาสามันทิยังเอถะกันหาถาพันธทาระเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเลถะ มาโวมนติถาโกตินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตาลมหะจะ สารังกัตวานะเพละวังยถาปวุสโกเมโคฐานะยันโตสวิชุโคตถาโสปตุทาวัตติสังกุโทอสัง อาสายังวเสตัญจะสพังพิญญายาววิคิตวนาจกุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสัสเนระเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาภิกโวเตจะอัตปมะกลุง สุตตวะพุทธศาสาสนังวิตาราคีปะกะมุงเนสังโลมปิอินชยุงสัพเพวิชิตังสังฆมาพยาธิตา ยัสสิโนโมทันติสห ภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตตาติบทโสตุลชยปกรณโอเมพุทธ เตชัสสารตนะตยธรรมิกาเตชะ ปสิทธิปสีเทวานารายะปะละเมสุลาสิทธิพัมมาจะอินทาจะ จตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตง ภูตุงคังคาจะสัพพมะชัยยะปสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะทลาทิทลานิอุทะทิอุทะนีนะทินาทีชัยยะชัยยะ คะคนละตนะละนิสยะ นิไลยะไสยะเสนะเมรุราชะพระนราชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนา เคนะทะนาคีปีศาจะ จะภูตกาลี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคี สุธานะสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะ กุลคันทะคะ ชัยยะชัยยะคัญชะคัจฉคณะณตุลงสุกะละภุชงสีหพยัคฆะทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชะชิตะชิตะเสนานาลีปุณะติตุตินาราดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวิชัยยะชัยยะทละนีตละสัทธาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสานะตินะสัทธาชัยยะชัยยะมังกลาชะ ลัญญาภวัคเค ชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะลักขเสสุระภุชะเตชาชัยยะชัยยะพัมเมนะทะคะนาชัยยะชัยยะ ราชาธิ ราชสัจฉะชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจก พุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรโคชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาลวิอินโทจะเวนะเตยะ โยจะกุเวโรวะลุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทตะลัทธโก อัฏฐาระสะมหาเทวาสิทธิตา ปะสะอายอาทะโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยยะมังคลังชโยปิพุทธสะสิริมโตอะยังมาลสะจะปาปิมโตปะลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาพัมมะคณา มเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตเอะอะยังมาลโสจะปาปิมโต ปะราชโย อุกโฆสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชยตถาอินทิคณามหามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายัง มาลัสสะจะปาปิมะโตปะราชโย อุกโฆสยามโพธิมันเทปะโมทิตา ชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลัสสะ จะปาปิมะโตปะราชโต ชโยอุกโฆสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชยตถาสุปันนะคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลัสสะจะปาปิมะโตปะราชโยอุกโฆสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคะคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลัสสะจะปาปิ มะโตปะราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมะคณา มเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังวะทวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตาสลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุติตัง สุขโนสุมุหุโตจะสุยิฏฐังพัมมะจาริสุปาทักขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขีนังปทักขีนัง มโนกัมมังปณิทิเตปทักขีนาปทักขีนานิกัตตวนาละวันตัตเถปทักขีเนเต อัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธสะสเนอลโค อโลคาสุขิตาโหนทะ สหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนะโตเย เทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสทาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทาลักขันตุสัพพ สัตตานังลักขันตุชินะสาสนังยากาติปัตตถา ปัฏฐนาเตสังสพเพปุเรนตุมโนรถาจุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวาลาหกาโลคาจุปัทถวาเตสังนิวาเลเลนะตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติ เชตาวะเนอานากปิ ปินทิกัสสะอาราเมตตะละโขภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโวติภัททันเตติ เตภิกขุภควโตปัจจโสสงภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเว ตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคตโนอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชติตวา อภิสเมตวาอชิคติ เทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตตานีกะโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมัตถิ ตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌติวา อภิสเมตวา อชิคติ เทเสติ ปัญญาเปติ ปัฏฐเปติ วิวารติ วิภชติ อุตตานีกะโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสา ธาตุธัมมัตถิตตาธัมมิธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตติ ตังตถาคตโนอภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌติวา อภิสเมตวา อชิคติ เทเสติ ปัญญาเปติ ปัฏฐเปติ วิวารติ วิภชติ อุตตานีกะโรติ สัพเพธัมมาอนัตตติ อิทะมะโวจะภควาอัตตมัตนา เตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตัง นานาวาคะเมยยานะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย ไม่ควรพึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาทีตังปะหินันตัง อปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปัง ตังวิทามานุพลูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อิเชวะจิตตมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นสิ่งกิจที่จะต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้ นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาระ เอวังวิหาริมาตปิงอโหรตมะ ตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอชิคเตมุนีติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนี้ไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นว่าผู้เป็นอยู่เพียง แม้ราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น เป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราไม่ว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อะทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อัสสวังมะยะมะริตัพพัง อันเราจะต้องพึงตายเป็นแท้มรณังปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายเป็นของความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตะควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอะจิรัง ร่างกายนี้มิได้อยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปฐวีซึ่งแผ่นดิน กะลิงขะลังอิวังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจา วัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวะยะธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดา อุปัชชติตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวิปุสโม สุขโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจะตายอยู่ มะลิสุงมะลิมะลิงสุจะมะลิสะเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเทวะหังมะลิสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอตถะสังสโยความสงสัยของความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิสุกุสลังกัมมังสัพเพหิ พระเตหิกะตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนะโตเยเทวาอัสมิงฐานีอธิคเต อธิคตอธิคตาธิคายุกาสัทธา โหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพ อายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพพาสัพเพยขาสัพพา เปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนิคิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามตินางสมิชชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิ หารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงสหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกาลน นาเตทาวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปติ อุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสปานะภูตาสุกิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทันอันทสัมภวาสังเสทัชชาตาอัถโว โวปปาติกายานิยยานิกังธรรมวลังปฏิจจะเตสัพเพปิ ทุกขสกะลนตุสังขยังถาตุจีรังสตังธรรมโมทัน ธรรมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุนา เนยยามะธัมเมอริยปะ เวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธา พุทธศาสเนสัมปะสัมมาทาลังปะเวชันโตกาเลเทโวปวัสสติปวัสสตุวุฒิภาวะภาภาวายสัตนังสมิทังเนตุเมธานิง มาตาปิตาอรัชชะอรัชชังนิจังละขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราโชโนปะชังละขันตุสัพพทาเนวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจานิทุกขาพยาปตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาหุนตุสพเพปิปานิโน เอตตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมภทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธยาสีลังรักขันตุสัพพเทวตาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัย อันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานเทอญ อีกทั้งขอเทพเทวดาขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในการบุญกุศลนี้ เป็นโปรดประสิทธิ์ประสาท พรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการด้วยเทอญสาธุ